พลังแผ่นดินรวมน้ำใจเป็นพลังแผ่นดิน เอาตบมือให้กับดังๆด้วยครับ จำได้ไหมครับเมื่อเช้านี้พูดถึงวินัยจำได้ไหมครับ ระหว่างกลุ่มกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองใครจะ
กลุ่ม A กับกลุ่ม B
มันกลุ่ม A กับ B ใครจะจำได้แล้วก็เสียงดังชัดเจนเดี๋ยวมาวัดที่ว่ากระแสเสียงเนาะวินัยคือการพร้อมกันนะสามสี่วินัยคือ ความสามารถควบคุมตนเองให้อยู่ในกฎกติกาอย่างมีความสุข
ครูครับ
โอ้เยี่ยมมาก
ผมอยากจะแจกคะแนนแล้วล่ะ
ว่า
แข่งกันระหว่างกลุ่ม A กับกลุ่ม B
แต่ละ
ว่าใครจะเสียงดังมากกว่า
เอาทีละครั้งเนาะเอากลุ่ม A ก่อนเนาะ
อ่าผมจะเอากลุ่ม B ก่อน
อ่าโอเค
อ่า
กลุ่ม A อย่าให้เสียชื่อ
กลุ่ม B สู้ไหม เห็นไหม คือ
กลุ่ม A ไม่มี A หรือ B
กลุ่มกลุ่ม A กลุ่ม B
อ่ะกลุ่ม A ไม่สู้ใช่ไหมลูก นึกว่าไม่สู้
กลุ่ม B สู้ไหม
กลุ่ม B ไม่สู้ใช่ไหม
สู้สิ
ใช่เหรอ
ฮ่า
เอางี้เอาฝั่งนี้ก่อนนะ
ใช่
พอๆกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สงสารเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูก
กลุ่ม B ตั้งใจฟัง
ตั้งใจลูกลูกอย่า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 ให้ครูขายหน้านะลูกเนาะหน้าตาครูก็แย่อยู่แล้ว
ขายขายเลยได้เลยอะไร
เข้าใจไหมพร้อมนะโอเคนะเอาให้ชัดเจนดังๆจากใจเลยนะพี่เลี้ยงช่วยกันนะหนึ่งสองสามวินัยคือ โอ้โห
ไม่เท่าไหร่
คืออย่างนี้ไม่เท่าไหร่แต่มันชัดเจนนะ
เหรอ
อ่า
นี่ชัดเจนกว่า
แต่ผมดูหน้าแล้ว
หลังจากกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วห้องตั้งแต่อยู่ในห้องน้ำขนาดฉี่ก็ยังวิ่งไปคือเออเห็นไหม
เขาชีแบบมีวินัย
อ๋อ
อ่ะฮะ
ฟังฟังฟัง
เอาโอเค เชิญเชิญ
กลุ่มบี อย่าให้ครูเสีย
หน้าไม่มีแล้ว โอเคครับ
กลุ่มเอ
ไอ้บีบีบี
เดี๋ยวผมจะนับให้ดู
อ่าโอเคนะ
บีสู้ไหม หนึ่งสองสาม
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
คะแนนเต็มสิบให้สอง
น้ำเสียงได้แล้วแต่สีหน้าแววตายังไม่มั่นคงเท่าที่ควร
เหรอ
โอเคไหมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคตอนบ่ายนี้นะก่อนก่อนที่เริ่มกิจกรรมเนาะกินอะไรทานข้าวอร่อยไหมก่อน อร่อยไหม เออกินข้าวอิ่มแล้วอากาศเย็นๆอย่างนี้ทำไงดี
นอน
เป็นคำตอบที่ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อน ก่อนจะนอนเรามานวดให้กันก่อนดีกว่า
ทำความสบายให้กับตัวเอง
ทีนี้เราจะฝึกการดูแลเพื่อนเนาะ
อ่า
เราจะนวดให้เพื่อนโดยการเอามือมือจับไหล่เพื่อนเข้ามาขยับมา
เราจะได้เห็นว่าเพื่อนเราน่าคบมากน้อยแค่ไหน
ขยับมา
อ่า
เราจะสัมผัสได้ด้วยการนวดให้เพื่อน
พยายามมา
เร็ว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 ขยับมาเร็ว ขยับมาขยับมา เออ
จับไหล่เพื่อนให้นะ
ขยับมาขยับมา เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆหน่อย
จับไหล่เพื่อนจับไหล่เพื่อนนี่มา
นักเรียนครับ ขยับเข้ามา เราจะใช้มือนวดนะไม่ใช่ขาหน้านวดให้เพื่อนเลย เข้าใจป่ะ เราจะดูได้ว่าเพื่อนเราเนี่ย มีความจริงใจกับเราหรือเปล่านะดูสิเออนวดให้นิ่มนวลนวดเนาะอ่าฮะ
มือ มืออยู่ที่ไหล่ของเพื่อนทุกคน
อ่า โอเคไหมพร้อมยังพร้อมยัง อ่ะพร้อมนะนวดพร้อมๆกันนะ นวดนวดนวด
เบา
นวดให้เพื่อนสบาย
ๆสองมือ
นวดให้เพื่อนผ่อนคลายแล้วเราก็นวดนวดนวดฮะโอ้ดีไหมดีไหมดีเปล่า กำหลังหันเอาคืน อ่า เรา เพื่อนนวดให้เราแล้วเพื่อนนวดให้เราแล้วเราจะต้องนี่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 เลยนี่เลยนี่
กำกับปั้นหลวมหลวม
กำหลวงหลวงทุบให้ทั่วไหล่ทั่วหลังเลย
ทุบเบาๆพอมีความสุข
อย่าทุบแรงอย่าให้อย่าให้เพื่อนสลบสลายเอาถูถูถู
ทุบเบาๆ
ถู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 
เอา
ทุบให้เพื่อนสบาย
เอา เอา
ทุบให้เพื่อนผ่อนคลายแล้วเราก็ทุบทุบ เอาหันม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 า
หันไปทางซ้าย
ตอนนี้ขยับมาขยับให้ให้ถึงให้ถึงกันเร็วแล้วขยับมา
ไม่ต้องขยับมา ไม่ต้องขยับ
เอาเดี๋ยวกูหวานกูหวานกูหวาน แยกผมอยากให้รวมกันเลยรวมได้ไหมรวมไม่ได้ไหม
ผมไม่ให้รวม
เอารวมไม่เป็นไรโอเคนะ อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เรานวดแล้วทุบแล้วใช่ไหม
อ่า
คราวนี้เราเคยดูโฆษณามาม่าหมูสับไหม
อ่า
อ่า อ่า เอาสับให้เพื่อนเอาสับสับสับอ่า
เอาสับแล้วให้เพื่อนสบายสับแล้วให้เพื่อนผ่อนคลายแล้วเราก็สับสับสับ
เอากลับหลังหันไปฝั่งนู้น
กับหลังหอ อ่า
อ่าโอเค ทีนี้ทีนี้เรานวดแล้วทุบแล้วสับแล้วต่อไป เราจะเกาหลังให้เพื่อนเพื่อนจะได้หลับ เกา นวดเลยนะ
อ่าก็เข้าไป
นี่ใช้มือเกาใช่ไหมใช้เท้าเกา
อย่าจิกเล็บนะ
ทีนี้เกา
เกา
ทีนี้วิธีเกาให้เกิดอัพแบบเกาด้วยใจนะ เหมือนตุ๊กแกตะกายข้างฝาเคยเห็นป่ะ ทีนี้ ไอ้คนที่ถูกเกา เกาแบบมีอารมณ์นะครับ โอเค พร้อมพร้อมอ่ะ
เกาเกาเกาเอ้าเกาให้เพื่อนสบายเกาให้เพื่อนปลอดภัยแล้วเราก็เกาเกาเกาอ่า
เอาหันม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 าที่ก่อน
โอ้
เอาทุกคนมือจับไหล่เพื่อนแล้ว
อ่า
อ่ะให้ให้ใกล้ อ่ะทดสอบ เดี๋ยวถ้าใครหันผิดต่อไปนี้ต้องออกมาเป็นเออเซเว่นเซเว่น
ไปเซเว่นไปเซเว่น
เอาทำท่าให้ดูเซเว่นเซเว่นอ่า
เซเว่นนะฮะ
อ่าสองเที่ยวอ่ะ
อ่ะเอามือวางเอาวางแบบนี้
ใช่เป็นกติกาว่า
ยกมือห้านิ้วด้านขวายกห้านิ้วขึ้นมา
ถ้าใครหันผิดต้องออกมาเซเว่นแบบนี้อ้าว
อ่า มือซ้าย
ครับ
ห้ากับสองบวกกันเป็น
อุ้ยฉลาดมากเลย
ภาษาอังกฤษเรียกว่าเซ
อ่า
ทำนี้ เซเว่น เซเว่นเซเว่นเซเว่น เซเว่นและสวัสดีครับ จะรับและอะไรเชิญครับ จะรับอะไรเชิญครับ ขนมจีบซาลาเปา ขนมจีบขนมจีบต้องแบบนี้ซาลาเปา
นี่นี่นี่แล้วผู้ชายไม่มีขนมจีบทำไงมีแต่ผู้หญิงอ่ะ
ฮะ ก็ขนมจีบอยู่ที่มือ
อ๋อขนมจีบอยู่ที่มืออ่ะโอเค
ซาลาเปาต้องเราต้องโชว์ซาลาเปาซาลาเปา
โอ้ ต้องโชว์ซาลาเปา
ใช่
ว่าใครมีซาลาเปาใหญ่หรือเล็กโอเค
อ่า ราคามันต่างกัน
โอเค โอเค
และต่อไปและไอ้แท่งยาวๆเขาเรียกฮอต
อ่า เดี๋ยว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  ไอ้นี่เราต้องโชว์ฮอทดอก
อ่า
แล้วผู้หญิงไม่มีฮอทดอกทำไงอ่ะมีแต่ผู้ชาย
เราก็ต้องโชว์แฮชแท็ก
โอเคโอเคเอาพร้อมพร้อมนะ
อ่ะดูใหม่ดูใหม่
อ่ะ
ยกมือขึ้นมาห้านิ้วกับสองนิ้วเซเว่น
อ่ะฮะ
เซเว่น เซเว่นเซเว่นเซเว่น
อ่ะ
เซเว่นสวัสดีครับโอ้ยจะรับและอะไรเชิญครับ
อ่ะ
จะรับและอะไรเชิญครับ
อ่ะ
ขนมจีบซาลาเปาไอ้แท่งยาวๆเขาเรียกฮอทดอก ใครทำผิดมีโอกาสไปซื้อของที่เซเว่น
โชว์ โอเคทุกคนมือจับไหล่เพื่อนเร็ว
อ่า
คราวนี้หันให้ถูกนะถ้านวดหันหน้าไปไหนลูก
ทางนี้
สับทางไหนสับ
สับไปทางไหนลูกสับไปทางโน้น
สับทางไหน เออทุบทุบไหนทุบ
ทุบไปทางหลัง
เกาทางไหนเกา
เก้าไปทางด้านโน้น
ถ้าใครหันผิดออกมาเซเว่นอ่า
เซ เว่น
พร้อมพร้อมพร้อมอ่ะนวด
นวดนวดอ่ะนวดให้เพื่อนสบายอ่ะ
นวดให้เพื่อน
ผ่อนคลายแล้วเราก็นวดนวดนวด
อ้าวทุบทุบทุบ ทุบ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 
อ้าวอ้าว
อ้าวทุบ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 
ทุบแล้ว
เกาเกาเกา เกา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 อ่ะสับสับสับ สับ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 อ่ะนวดนวดนวด นวดนวดนวดอ่ะทุบทุบทุบ ทุบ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 เกาเกาเกา เกาเกาเกาอ่ะสับสับสับ สับสับสับอ่ะนวดนวดนวด นวดนวดนวดอ่ะเกาเกาเกา เกาเกาเกาอ่ะทุบทุบทุบ ทุบทุบทุบอ่ะสับสับสับ สับสับสับอ่ะนวดนวดนวด นวดนวดนวด นวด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 ให้เพื่อนสบาย
อ่า
นวดให้เพื่อนผ่อนคลายแล้วเราก็นวดนวดนวดแล้วเราก็นอน ไม่นอนเหรอ
ฮะ
ไม่นอนไม่มีใครนอนเพื่อนเลย
มี
อ่าขอปรบมือกับเด็กดังเลยครับเด็กครับ นี่ครับสิ่งหนึ่งที่ที่ครูอยากจะแนะนำนักเรียนก็คือ โอกาสที่เราจะอยู่ที่โรงเรียนอ่ะเป็นเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุดในการใช้ชีวิตของเราเพราะฉะนั้น